สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้แม่สิมาผัดเห็ดเข็มทองบ่เฮ้ย
ผัดกะเพราเห็ด
ผัดกะเพราเห็ดเข็มทองพี่น้อง เนี่ยครับเข็มทองของแม่ แม่ซื้อมาจาก บิ๊กซีซะแล้ว ก็มีผักกะเพรา
อืม
พริกกระเทียม
พริกกระเทียมใส่ผิวมะกรูดจักหน่อย
ผิวมะกรูด ครับผม ก็มีแครอทหอม ข้าวโพดอ่อนนะครับพวกเครื่องผัดกะเพราก็มีน้ำมันหอย
จ้ะ อืม
แล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำตาล ชูรสน้ำปลารสดีเนาะ
จ้ะ
ครับผมไปเมืองแม่ตำเครื่อง พริกกับกระเทียมก่อนครับ ว่าแม่ใส่หยัง
เด็กก็ช่วง
ตำพริกกับกระเทียมนะครับพอให้มันแหลก
เดี๋ยวหั่น
แล้วก็ใส่ผิวใบมะกรูดลงไปมาเฮ้ย
ใส่ผิวมะกรูด
จ้ะ แม่ก็ซอยผิวมะกรูดหอมๆนะ
ใส่นิดนึงให้มันหอม
จ้ะ โขกก็บ่ต้องละเอียดหลายครับเอาพอหยาบๆเนาะ
อืม
กะเพรานี่แม่สิบ่ใส่เนื้อเลยนะครับ
บ่กะเพราเห็ด
บ่ใส่เนื้อบ่ใส่หยังเลยเนาะ
อืม
อาจสิบ่ได้บ่แม่นเจ แต่ว่าเพราะว่ามันมีน้ำปลา พวกน้ำมันหอยเนาะมันก็เลยบ่ได้แม่นเจ
มังสวิรัติน่ะบ่กินเนื้อบ่ได้
บ่ได้ เพราะว่ามันน้ำปลานี่เด้ น้ำมันหอยนี่เด้
โอ้ มังก็คือบ่มีเนื้อสัตว์บ่แม่นบ่
บ่แม่น
เจก็จังบ่มีจังกินเนื้อปลาบ่ได้
จักแล้ว
เออ
แล้วแต่
มังสาก็คือบ่กินสัตว์
โอเค บ่ต้องละเอียดหลายครับเอาพอหยาบๆนะ
เดี๋ยวเอาใบมะกรูด
ใบมะกรูดใส่น้ำบ่เฮ้ย
บ่ผิวมะกรูดให้มันแหลกนิดนึงก่อน
อ๋อเอาแม่ว่าเอาผิวมะกรูดให้มันแหลกนิดนึง ผิวมะกรูดนี่เพิ่มความหอมเนาะ
อืม
โอเคครับ แม่ก็เรียบร้อยเดี๋ยวไปเมืองแม่ผัดกะเพราให้มึงเนาะครับเนาะพี่น้อง จ้ะ แม่ก็ใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำมันหมูของแม่ เพราะว่าแม่นี่ ใส่แต่น้ำมันหมูครับ เนาะ
อืม
เจียวเองกับมือนะครับน้ำมันหมู เดือดแล้วแม่ก็ใส่ พริกกับกระเทียมที่แม่โขลกไว้ลงไปครับพี่น้อง เป็นยังไงสีสันหน้าตา
ใส่เห็ดลงไปค่ะเลย
ใส่เห็ดลงไปเลยครับ แครอท กะเพราไว้ใส่ที่หลังเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดกินบ้านๆเฮาครับสไตล์เฮา บ่ต้องไปเลียนแบบไผ ผัดแบบสไตล์เรา หยอดน้ำไหมว่า
ไม่หยอดแล้วน้ำเห็ดมันก็ออก
นะ อ๋อน้ำในเห็ดก็ครับ
แล้วผัดไปเรื่อยๆปิดฝาไว้ก่อน
จ้า นี่ เห็ดมันก็เริ่มออกน้ำแม่นบ่อ้วน
จ้ะ
โอ้โห สีสวยครับ
จะเริ่มออกน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสเลย
แม่ก็สิมาปรุงรสเลยครับ พี่น้อง
ใส่รสดีนิดนึง
ใส่รสดี น้ำมันหอย
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับ
ไม่สิเป็นน้ำลาย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำเหรอ
ไม่ <laughs> น้ำตาลนิดนึง
น้ำปลา ซีอิ๊วขาวมันคือสีดำกันน่ะ เนาะ เอื้อนซีอิ๊วขาวแต่ก่อนผมเป็นเด็กน้อยผม ถามนี่ครับ
มันคือน้ำปลาคือ ใส่ชูรสนิดนึง
ใส่ชูรสนิดหน่อยนะครับพี่น้อง เขาคือตั้งชื่อว่าซีอิ๊วขาว
น้ำตาลนิดนึงนะป๊า
น้ำตาลค่ะ
เพิ่มความสูงให้แก่นี่พริกไทย
แม่ก็โขลก พริกไทยลงไปนิดนึงครับพี่น้อง
ความหอมพอ
สีสัน น้ำแม่บ่ได้ใส่นะครับพี่น้อง
น้ำเห็ด
น้ำเห็ดล้วนๆน้ำเห็ดน้ำผักครับ พอดีแหละกินกับข้าวสวยก็สิได้มีน้ำเนี่ยเนาะ แม่นบ่
อืม
น้ำมันก็ เป็นไงรสชาติ อร่อยลืมบ้าน สูตรแม่มะลิอร่อยลืมบ้าน ลืมบ้านเลขที่พุ่นแล้วเจ้า ใส่ผัดกะเพราลงไปครับ โอ้โหกะเพราก็กะเพรา
กะเพรานี่หอมนะปลานะ
กะเพราอย่างนี้โคตรชอบเลย โอ้ยผ้านี่เขาไม่เก็บ
ระวังไว้จะจัน
โอ้โห
ปิดไฟก่อน
สีสันหน้าตาปิดไฟครับพี่น้องเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนี่แหละครับผัดกะเพราเห็ดเข็มทอง
หอมนะหอมปะ
หอมครับ หอมมากครับ เนี่ยก็ใส่ สุดยอด
โอเคให้หนึ่งจาน
ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเมนูแม่ สีสันหน้าตาหายห่วง
หอมกะเพราเนี่ย
แม่ก็สิมา กินให้มึง
ว่ามันกินได้อยู่อ่ะ
เป็นไงเฮ้ย
อืม
เห็นเข็มทองมัน นะมันกรุบกรุบดี
มันหวาน อืม
บวกกับข้าวโพดกับ
อืม
ข้าวโพดอ่อน นี่ครับ
มันหอม
แต่ว่ามันสิมีน้ำนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันออกจากเห็ดออกจากนี่เนาะ
มันพอดีคลุกกับข้าว น้ำมันก็บ่เป็นหยัง
จ้ะ
มันเหนียวเหนียวจ้ะ
เพราะว่าแม่บ่ได้ใส่น้ำเลยเด้อครับ อร่อย ราดข้าวแห้งแซ่บเนาะเฮ้ยเนาะ
หอม อืมข้าวร้อนๆ
ราดข้าว ผัดกะเพราเห็ดเข็มทอง
โอเค มันเข้ากันกับแครอท
จ้ะ สุดยอด พี่น้อง โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิอันไหนบ่ถูกใจขออภัยไว้นำครับอันไหนถูกใจก็ กด ติดตามกดไลค์กดกดหยังก็
กดไลค์
กดไลค์ครับ
กดไลค์กดแชร์
บ่แม่นกดไลค์
<laughs> กดไลค์
<laughs> เว้าผิดพี่น้อง
แซ่บตะไคร้
ครับผม
แซ่บตะไคร้
ซับตะไคร้นะซับตะไคร้ Subscribe โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย